สะเทือนวงการ โชค โชคมงคล เซ็นสัญญาซบค่ายไหทองคำ โชครถแห่หรือโชค โชคมงคล สินชื่น ศิลปินชื่อดังได้โพสต์ข้อความ ล่าสุดนั้นย้ายซบค่ายดังไหทองคำ เผยจะทำให้เต็มที่ โชครถแห่ เรียกว่าเป็นนักร้องดังที่ถูกโซเชียลจับตามองในรอบสัปดาห์นี้ เรื่องราวชีวิตประจำวันการทำงาน ครอบครัว ล่าสุดนั้นประจักษ์ชัยไหทองคำ เจ้าของค่ายไหทองคำ ก็ได้แถลงเซ็นสัญญาโชคเข้าสู่สังกัดแล้ว ด้านประจักษ์ชัยได้โพสต์ข้อความ โชครถแห่ ยินดีต้อนรับโชครถแห่สู่ไหทองคำอย่างเป็นทางการ สร้างงานศิลป์ โฟกัสที่งานพร้อมคิวงานทั่วไทย ประจักษ์ชัย ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ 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 ด้านโชคก็ได้โพสต์ข้อความว่า ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ขอบคุณโอกาสจากในห้างประจักษ์ชัย ต่อจากนี้จะโฟกัสแค่เรื่องการทำงาน อยากให้พ่อแม่สบาย สิ่งใดที่ผมทำผิดพลาด ผมกราบขอโทษ ทางครอบครัวของนัทด้วยนะครับ ต่อไปนี้ผมขอโอกาสได้เดินตามความฝัน สร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันนะครับ